อ๋อเหรอคะ
เมื่อกี้ไม่เอามา
ฮัลโหลมาสวัสดีกันนะคะลูกค้า มาวันนี้นิชาจะมาแนะนำบ้านนะคะ นะคะที่ นิชาสร้างไว้ที่บาง บางพลีนะคะ ลูกค้าหลังนี้นะคะ
ใช้ที่อื่นได้
หลังนี้อยู่บางพลีนะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า ใหญ่ๆอย่างนี้เดี๋ยวเราจะพาไปชมบนบ้านนะคะ ลูกค้านะ จะพาไปชมในบ้านแต่ว่า ยังไม่เสร็จนะคะ ลูกค้าหลังนี้ยังไม่เสร็จคือเราต้องมาเก็บงานนะคะ ตอนนี้เสร็จไปอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับ ชั้นล่างนะคะ เราจะติดกระจกแบบว่าให้ดูบรรยากาศรอบบ้านนะคะ ลูกค้า ให้แบบเห็นหมดเลยนะคะสำหรับหลังนี้นะคะ ชั้นล่างจะมีอยู่หนึ่งห้องนอนนะคะ ลูกค้าแล้วก็ มีหนึ่งห้องนอนมีห้องน้ำนะคะแล้วก็มีประตูแบบออกหลายด้านมากนะคะคือประตูออกรอบบ้านนะคะหลังนี้นะคะ บ้านพี่ อันนี้จะเป็นห้องนอนนะคะหนึ่งห้องนอนสำหรับชั้นล่างนะคะแล้วก็ หนึ่งห้องโถงแบบใหญ่ๆเลยนะคะลูกค้าห้องโถงแบบใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็เรามาดูชั้นล่างก่อนนะคะลูกค้านะ อันนี้จะเป็นหน้าห้องน้ำนะคะก็จะมี อันนี้เราจะเอาไว้แบบ เครื่องซักผ้านะคะลูกค้านะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวแบบ อันนี้อะไรไม่รู้นะคะอันนี้จำไม่ได้แล้ว อันนี้ก็จะอยู่ห้องน้ำแต่เรายังไม่ได้ติดอุปกรณ์นะคะลูกค้า แต่ว่า ก็คือ ติดกระบงกระเบื้องเรียบร้อยแล้วนะคะแต่อุปกรณ์ยังไม่ได้ติดนะคะ ส่วนมากหลังนี้ก็จะแบบ เน้นเน้นชมบรรยากาศนะคะเน้นชมบรรยากาศรอบบ้านคือ แกชอบที่จะติดแบบอ่า เป็นกระจกทั้งหมดนะคะลูกค้า กระจกนี่ก็ กระจกลูกค้า ท่านใดสนใจที่จะติดกระจกทักมาหานิชาได้นะคะ เพราะว่าช่างเป็นของนิชาเองนะคะสำหรับติดกระจกนะคะ ติดกระจกสวยๆไม่ว่าจะท่านต้องการแบบไหนบอกได้นะคะเราติดให้ได้หมดนะคะเราติดให้ได้ถึงที่เลยนะคะลูกค้า ทักมาถามราคาเป็นกันเองนะคะลูกค้า อ่าอันนี้เรามาดูห้องครัวกันนะคะลูกค้าอ่าเราเริ่มที่จะติดอุปกรณ์เป็นบางตัวแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เก็บของนะคะแล้วก็อ่างนะคะ อ่างล้างถ้วยล้างชามแล้วก็เตาแก๊สนะคะลูกค้านะ อ่าส่วนหน้าต่างหน้าต่างนี่พี่เขาจะชอบไม้ใหม่นะคะลูกค้าอันนี้ อันแล้วแต่ลูกค้านะคะคือไม้เก่าไม้ใหม่ก็ อ่านิชาเคย เคยพูดไปแล้วเนาะว่าจริงๆแล้วมันก็ดีเหมือนกันแต่ว่าไม้ใหม่ก็อาจจะมีปัญหาตรงเวลาฝนตกนะคะหน้าฝนหน้าอะไรนะเขาจะหดแล้วเขาก็จะมีสิทธิ์แบบว่าโกงจะอะไรอย่างนี้นะคะ แต่นั่นก็เป็น อาจจะเป็นบางเจ้านะคะ ลูกค้าบางเจ้าที่แบบไม้แบบ ใหม่มากๆที่แบบไม่แห้งอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็น แต่ว่าถ้าไม้แห้งแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ ลูกค้านะสำหรับไม้ใหม่นะคะ อ่าส่วนชั้นบนจะเป็นไม้เก่านะคะ ลูกค้าหน้าไม้เก่า ที่รื้อจากบ้านเก่าพี่เขามานะคะ แล้วพี่เขาก็เอามารีโนเวท ใหม่ซึ่งเป็นหลังนี้นะคะ ทุกอย่างก็คือเป็นไม้เก่าหมดเลยนะคะสำหรับบ้านไม้นะคะอ่ะนิชาจะพาขึ้นไปชม แต่ว่า อ่าไม้นี่คือ เราจะต้องมาเก็บงานอีกนะคะ ลูกค้านะ สำหรับงานไม้ยังไม่เสร็จนะคะ ลูกค้าต้องลงสีอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ เราจะต้องมาเก็บงานนะคะ ลูกค้า อ่าสำหรับชั้นบนนะคะ ก็จะ สวยๆโล่งๆอย่างนี้เลยนะคะ ติดกระจกให้แบบเห็นบรรยากาศอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า คือมองไปเห็นหมดเลยนะคะสำหรับข้างล่างนะคะ แล้วก็ อ่าชั้นบนชั้นบนจะมีอยู่ทั้งหมดคือสองห้องนอนนะคะ สองห้องนอนอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านี่นะคะ อันนี้จะเป็นไม้เก่าทั้งหมด ซึ่งพี่เขาเอาสีมาทานะคะ เอาสีมาทาให้มันแบบสว่างสว่างขึ้นไปจริงๆจะเป็น ไม้ทั้งหมดนะคะ ไม้เก่านะคะ ส่วนพื้นเดี๋ยวเราต้องมาลงสีกันอีกรอบนะคะ มาขัดลงสีอีกรอบ อ่า อันนี้จะเป็น ระเบียงนะคะ ระเบียงซึ่งเราจะสามารถมานั่งมาชม วิวบรรยากาศตอนเย็นได้นะคะ แต่ว่า ยังไม่ได้ใส่กันตกนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวต้องใส่กันตกก่อนนะคะ นี่นะคะ ประตูจะเป็นไม้ใหม่หมดเลยนะคะ รู้สึกว่าตอนนี้ยังไม่ทันได้ใช้เลยนะคะ ค่อนข้างจะฝืดแล้วนะคะ ลูกค้าต้องมา เคลียร์มาแบบว่า ต้องมาขัดหน่อยนะคะ อันนี้จะเป็นบานเฟี้ยมของพี่เขาตั้งแต่แบบ รุ่นพ่อแม่นะคะ เป็นบานเฟี้ยมเก่า เป็นไม้แดงนะคะ ลูกค้า ซึ่งโอ้โห เกือบเกือบร้อยปีนะคะ ลูกค้า ชุดนี้เกือบร้อยปี สวยมากนะคะ พี่เขาเอามารีโนเวทแล้วก็ มาปรับแต่ง นะคะ ให้ได้ให้เหมือนเก่าแบบให้มากที่สุดนะคะ ลูกค้า แล้วก็ก็จะมีต่อเติมแบบอ่าเป็นบานกระจกนิดหน่อยนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชั้นบนนะคะ ลูกค้า ห้องน้ำชั้นบนนะคะ เหลือแต่ติดอุปกรณ์นะคะ ลูกค้านะ แล้วก็จะมีห้องโถงแบบใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ ห้องโถงใหญ่ๆ ห้องนี้ก็จะ เอาไว้เป็นห้องนอนหรือว่า ห้องพระห้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าพี่เขาจะตอนตอนที่อยู่บ้านเก่าจะเป็นห้องพระนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ ก็จะสวยๆอย่างนี้นะคะสำหรับ บ้านไม้นะคะ บ้านไม้กึ่งปูนนะคะ ลูกค้า ข้างนอกก็จะมีระเบียงนะคะ เดี๋ยวเราจะ ใช้ไม้ จะเป็นไม้กันตกนะคะ ซึ่งจะไป ออยู่ข้างข้างนอกนะคะ อันนี้จะเป็นไม้เก่าทั้งหมดนะคะ ลูกค้า ไม้เก่าที่รื้อจากบ้านเก่ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตรงหน้าต่างนะคะ ไม้เก่าหมดเลยนะคะ ชุดนี้ก็เหมือนกันนะพี่เขาจะไม่ค่อยให้ขัดนะคะ เพราะว่าแกกลัวไม้จะบาง แล้วก็เราอาจจะต้องแบบ อาจจะต้องขัดเปิดหน้านิดหน่อยนะคะเนี่ยนิดหน่อยแล้วก็ลงสีแค่นั้นนะคะไม่ คล้ายๆว่าไม่ต้องทำให้มันแบบสวยงามมากก็เหมือนกับว่าโฮมสเตย์ประมาณนี้นะคะก็คืออยู่ในในแนวแบบเก่าแนวธรรมชาติแนววินเทจนะคะลูกค้านะ นี่นะคะอันนี้จะเป็นฝาเก่าทั้งหมดนะคะลูกค้า ฝาเก่าที่เรารื้อจากบ้านเก่ามานะคะไม่ว่าจะเป็นประตูประตูตัวนั้นก็เป็นประตูเก่านะคะ แล้วก็มาฝั่งนี้ก็จะมี ก็มาเจอเดินเจอ ระเบียงแบบชมวิวชิลๆนะคะลูกค้าตรงนี้นะคะ ก็ต้องติดอย่างดีนะคะเพราะว่าถ้าเลยไปก็ตกนะคะตรงนี้ เพราะว่าเราแบบไม่ได้ทำมาเต็มตรงนี้ช่องตรงนี้นะคะ ต้องทำติดกันตกให้ดีนะคะลูกค้า อ่าอันนี้ก็ รอแต่ว่าอ่าเดี๋ยวเราเอาช่างไม้เข้ามา เก็บรายละเอียดนะคะอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้านะ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จนะคะเพราะว่าเก็บรายละเอียดไม้เนาะลงสีไม้แล้วก็ ทาสีไม้แล้วก็อาจจะ ปรับแต่งประตูประตูอะไรให้พี่เขาหน่อยนะคะ แล้วก็จะเสร็จงานแล้วนะคะสำหรับ หลังนี้อยู่ที่ บางพลีนะคะ สมุทรปราการนะคะสำหรับหลังนี้นะคะลูกค้านะ บางพลีสมุทรปราการคือค่อนข้างจะใหญ่มากนะคะหลังนี้นะคะกว้างยาว โอ้โหจำไม่ได้แล้วนะคะลูกค้า ขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะลูกค้าท่านใดสนใจ จะให้ทีมงานนิชา ไปสร้างบ้านให้ก็ ทักนิชามาได้นะคะโทรหานิชาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า นะคะลูกค้า นี่นะคะ เดี๋ยวนิชาจะพาชมรอบๆบ้านอีกนิดนึงนะคะลูกค้านะ รอบๆบ้านนะคะตรงนี้จะเปิดประตูออกไปก็จะเป็นอ่าสระน้ำนะคะลูกค้า สระน้ำแล้วก็อ่า ข้างๆบ้านก็จะอยู่แบบนี้นะคะลูกค้านะ รอบบ้านนะคะ ตรงนี้ก็อ่าเดินมาก็จะถึง อ่าห้องครัวนะคะลูกค้าเห็นไหมคะ สวยๆอย่างนี้เดี๋ยว อ่าประตูยังไม่ได้ติดเลยนะคะลูกค้า <laughs> บานสักนะคะ อ่าเดี๋ยวถ้าจบงานเดี๋ยวนิชาจะมาไลฟ์สดให้อีกทีนะคะลูกค้านะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะพา มาชมบ้านสวยๆอีกทีนะคะลูกค้า อ่าลูกค้าท่านใดสนใจจะให้นิชา สร้างบ้านให้ก็อย่าลืมติดต่อนิชาได้ในทาง ทางไลน์นะคะทางไลน์มาจากเบอร์นี้เลยนะคะศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้านะคะแอดไลน์มาได้นะคะลูกค้า แล้วก็ ติดตามนิชาที่ช่องทาง YouTube นะคะซึ่งเป็นช่องของนิชาเองนะคะนิชาค้าไม้นะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะลูกค้านะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดช็อตเด็ดแล้วก็ บ้านหลังสวยๆหรือไม่ก็ไม้สักสวยๆนะคะลูกค้านะ นะคะหลังนี้ค่อนข้างสวยเลย นะคะ ส่วนไฟเราก็ยังไม่ได้มาติดนะคะ เดี๋ยวไว้ให้จบงานแล้วก็จะติดไฟให้สวยงามนะคะ ลูกค้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะลูกค้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ